มาสิฟัง
เฮ้ย
ฟัง
เอลวิสร้องเพลงฟรุตตี้เว้ย
เรื่องรักเอ่ย
ใครแม้นเคยมีต้องฟัง
เป็นรุ่นใหญ่ที่มีชื่อย่อมมีภาษีน่าเชื่อถือถ้าหากลงทุนอะไรไปมีสิทธิ์ที่แฟนๆเขาจะลงตามนะคะปิงฟรุตตี้เจอกับตัวมาแล้วค่ะถูกชวนลงทุนกับธุรกิจเครือข่ายสูญเงินซื้อสินค้าไปไม่มากนะคะแต่จู่ๆกำลังจะโดนต่ออีกหลักหมื่นค่ะหากพี่ปิงไหวตัวทันแม้เรื่องนานมากแล้วแต่จำจนวันนี้นะคะส่วนชมพูฟรุตตี้เหตุเกิดกับกองแชร์คดีดังค่ะที่ได้ดอกเบี้ยสูงผิดปกติแต่เกิดกับคุณแม่นะคะที่ไปร่วมวงแชร์ข้าวสารค่ะศูนย์เป็นล้านยุคปี 2550 เป็นบทเรียนของทั้งคู่ว่าอะไรที่ฟังดูได้เงินง่ายต้องระวังค่ะ
10 กว่าปีก่อนพี่
ครับ
ก็เลยทำให้หลังจากนั้นน่ะมันเป็นบทเรียนและทำให้ผมระวังแล้ว
อืม
มีมาชวนมี
อืมมีอีก
หลังจากนั้นก็มีอีกเยอะแยะแต่ว่าเรารู้แล้วไงว่าเฮ้ย
ไม่เอาแล้ว
มันเป็นรูปแบบของการทำธุรกิจที่ ไม่ได้ใช้สินค้าจริงอ่ะ
อืม
คือมันเป็นแบบเหมือนกับต้องการสมาชิก
อืม
ต้องการจำนวนตรงนี้มากกว่าไม่กี่ตังค์แรกๆก็
อืม 5 ล้าน
700
เฮ้อ
5 ลง5 ล้านบ้าอะไรพี่ ตอนนั้นเราก็กำลังเครียดกำลังเป๋ด้วยนะ
นี่คิดซะว่ามึงทิปเด็กไปแล้วก็700โธ่
คือกำลังเป๋ในเรื่องของไอ้คว้างอยู่เคว้งคว้างอยู่ว่า
อ่า
กรมสรรพากรฟังอยู่
เรา จะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยก็โดนค่าสินค้าไปในแรกแค่หลักพัน
อืม
ตอนหลังเนี่ยพอจะถึงปลายเดือนเว้ย
อืม
จะมีการปิดบัญชีอะไรไม่รู้
อ่า
จะมาอีกตั้งหลายหมื่น
พี่ยอดยังไม่ถึงพี่ต้องลงเพิ่มอีก
แล้วจะโดนอีกหลายหมื่นไงก็เลยบอกเฮ้ยกูไม่มีตังค์ละไม่เอาละก็เลยถอยออกมา
อืม
หลักพันไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
รอดชีวิตรอดชีวิต
ครับผม
ของพี่มีแต่ว่าเป็นประสบการณ์ของคุณแม่ตั้งแต่พี่9
อืม
ขวบ10 ขวบเนี่ยคุณแม่ถูก ชวนไปทำแชร์ข้าวสาร
โอ้โหย
แชร์ข้าวสาร
แล้วเขาบอกว่าแชร์ข้าวสารก็คือข้าวไทยขายดีถูกไหมก็เอาลงเงินแชร์ข้าวสารแล้วก็ซื้อข้าวสารไปส่งขายออกนอกแล้วเขาก็พาไปดูที่หน้ากรมการค้าภายในเลยนะรถบรรทุกคันนี้ออกไปแล้ว100 กระสอบเนี่ยของเราอย่างนั้นจริงๆพี่
เฮ้ย
อ้างใช่ไหม
ชี้เอาเราก็ไม่รู้ไง
เห็นกับตา
แต่เปล่าๆเขาเอาใบอะไรมาด้วยนะ
อ๋อ
อืม
มีใบแบบเนี้ยใบส่งรถอย่างเงี้ย
ของเราเห็น
ออกไปแล้วนี่จะส่งออกไปขายญี่ปุ่นฮ่องกงว่าไปแม่พี่ก็อู้เหรอ
อุ้ย
มันขายแล้วกำไรดีมากงั้นไปชวนคนมาให้ดอกร้อยละ
ไอ้ยะ
7ต่อเดือน
โอ้โห
50 ปีที่แล้ว
หรูหรา
แม่ก็เลยไปชวนเพื่อนชวนญาติชวนป้าชวนน้าชวนอาชวนแม้กระทั่งสามีของแม่คือพ่อพี่เอง
อืม
ก็เอาเงินลงไปน่าจะเป็นหลายล้านอยู่ช่วงนั้นหลังจากนั้นก็แชร์ก็แตก
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกเอาเงินไปแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาจ่ายคืนที่เดือนละ 7% ไง
ลูกโซ่เนาะ
พอมันถึงล็อกเงินมันไม่เข้าเงินที่จ่ายออกมันเยอะขึ้นมันก็ไม่มีจ่ายพอไม่มีจ่ายก็จับได้ก็โป๊ะแตกพอโป๊ะแตกปั๊บแม่พี่ในฐานะที่เป็นคนชวนก็เลยโดน
จบ โป๊ะแตก
โดนญาติพี่น้องโดนอะไรเนี่ยเขาคิดว่าเราไปช่วยไปร่วมโกงแต่ปรากฏว่าจริงๆแม่ก็ถูกหลอกเพราะว่าคุณพ่อก็ไปด้วยแม่ก็โดนด้วยแต่นึกว่ามันจริงก็เลยไปชวนคนอื่นมาด้วยเพราะหลังจากนั้นพอพี่มีประสบการณ์อันนี้หลังจากนั้นมาแชร์แม่ชะม้อยแชร์แม่ชะมดแชร์แม่ชะมวงอะไรก็ตาม อันนี้
มีแชร์แม่ชมวยมีไหม
ชะมวยพี่ไม่เอาเลยเพราะว่ากลัวเลยบอกเลยว่าอะไรก็ตามที่มันผิดธรรมชาติมันได้เงินมาเยอะเกินไปง่ายเกินไปพี่ว่ามันหลอกหมด
มาอีกคนหนึ่งคนนี้ถูกชวนเยอะและปฏิเสธมาก็เยอะนะคะพี่จิ๊บวสุค่ะคือเคยทำงานในระบบภาครัฐมา 20 กว่าปีเป็นนักการทูตกระทรวงต่างประเทศก็เลยรู้ดีว่าการทำบัญชีเนี่ยต้องละเอียดระดับสตางค์นะคะดังนั้นเรื่องการเงินใดๆถ้าไม่มีเอกสารเอวิสเมืองไทยบอกไม่เชื่อไว้ก่อนค่ะแล้วก็โชคดีมีคนช่วยกรองนะคะ
อะไรที่เขามาชวนแล้วถ้ามันดู
ต้องละเอียด
paper ดูหลักการแล้วมันไม่ใช่มันไม่ make sense ก็แปลว่า
ภาษาฮะแปลว่าผมขอไม่เชื่อถือไว้ก่อน ภาษาพูดขออนุญาตไม่ฟังขอดูเป็นภาษาเขียน แล้วภาษาเขียนนี่จะต้องเป็นภาษาเขียนซึ่งสามารถที่จะเอา
นี่ คืออะไรก็ตามต้องมีหลักการ
ไปถึงโรงถึงศาลได้โดยที่ ไม่ต้องมามีข้อแม้กันอะไรเงี้ย
ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ
เยอะมากครับเยอะมากโดยเฉพาะแผ่นกรองสุดท้ายเนี่ยทำให้ผมต้องปฏิเสธมากที่สุด
แผ่นไหนครับ
พิมพ์รตาครับจ๊ะจ๋าครับภรรยาผมเองครับ
โอ้
เจงกิสข่าน รุกไปที่ไหนใครอยากขวางรีบประทะกับคุณผมเจงเจงเจงกิสข่าน
เดี๋ยวพี่ๆทั้ง 4 คนจะไปรวมตัวกันนะคะ ขึ้น Retro Music Festival 17 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็เลยมาเยี่ยมไทยบันเทิงถึงที่เลยล่ะค่ะ
ร้องแดนดิน